น้ำใจไทยเพื่อไทย จากลูกจ้างบริษัทเอกชน แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า คุณอุไรรัตน์จึงได้กลับมาอยู่ที่บ้านของสามีที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้มองเห็นเครื่องไม้เครื่องมือทำโรตีของพ่อสามีที่เก็บเอาไว้ จึงอยากจะเริ่มฝึกทำโรตีสูตรเตาถ่าน โดยเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่แป้งโรตีทำจากแป้งสาลีที่หมักตามสูตรเฉพาะ และการใช้เตาถ่านที่มีความร้อนทั่วถึงทั้งเตาแบบพอดี จะทำให้แป้งโรตีกรอบและก็นุ่ม พอมาเริ่มเปิดร้านข้างถนน จึงได้เห็นคนหลายรูปแบบที่ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะคนที่พิการ คนเร่ร่อน จึงเกิดไอเดียที่อยากจะแจกให้กับกลุ่มคนยากไร้ คนชรา คนท้องได้มากินฟรีกันครับ
มีความสุขกับการที่ได้ให้ แล้วคนที่เขาได้ทาน คนที่ไม่มีโอกาสที่จะซื้อ แม้กระทั่งเงินที่จะซื้อนิด ๆ หน่อย ๆ ค่ะ มันไม่มี แล้วถ้าเราได้ให้เขาแล้วมันรู้สึกว่า มันภูมิใจ มันอิ่มใจ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นเขาทานได้มันรู้สึกอิ่มใจ เหมือนกับว่าเราอิ่มใจแบบอย่างหนึ่ง เราเห็นเขากิน เราเห็นเขาอิ่ม มันก็เหมือนความรู้สึกที่ว่า เราได้ให้อะค่ะ ดีกว่าแบบ ดีกว่าให้เขาผ่านไปเหมือนกับว่ามันดีใจที่มีคนทานของเราแล้วมันอร่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าใจดีก็ใจงามน้ำใจงามตัวเนาะเขาคำพระเพิ่นว่าสัพพะโรอายุวันโนสุขังพรังดอก
อ่า ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า เพิ่นใจดีมากจ้า <laughs>
ตรงข้ามเซเว่นนะคะ สามารถมา มาได้ค่ะ มาลองชิมดูค่ะ มีคนท้อง คนเร่ร่อน คนแก่ผู้สูงอายุ คนพิการ หกสิบ ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องอายค่ะ คือมาได้เลยค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ